สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคิราศรีภูมิ และนางสาวชนิชาเวียงคำ วันนี้จะพามาทำแบบฝึกหัดที่ 4.1 ค่ะ ข้อ 1 นะคะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ของไฮโดรเจนเท่ากับ 1.01 ไฮโดรเจน 1 อะตอมมีมวลกี่กรัม วิธีทำค่ะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ของไฮโดรเจน เท่ากับมวลของไฮโดรเจน 1 อะตอม ส่วน 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัมค่ะ จะเท่ากับ 1.01 คูณ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เท่ากับมวลของไฮโดรเจน 1 อะตอม จะได้คำตอบเป็น 1.68 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม เท่ากับมวลของไฮโดรเจน 1 อะตอมค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ มวลอะตอมสัมพัทธ์ของโซเดียม จะเท่ากับ 22.99 โซเดียม 1 อะตอมมีมวลเป็นกี่เท่าของ 1 ส่วน 12 มวลของคาร์บอนลบ 12 1 อะตอมค่ะ วิธีทำนะคะ มวลอะตอมสัมพัทธ์จะเท่ากับมวลของโซเดียม 1 อะตอม ส่วนด้วย 1 ส่วน 12 มวลของคาร์บอน 12 1 อะตอม ก็จะได้ 22.99 คูณ 1 ส่วน 12 มวลของคาร์บอน 12 1 อะตอมค่ะ เท่ากับมวลของโซเดียม 1 อะตอม คำตอบนะคะก็จะได้โซเดียม 1 อะตอม มีมวลเป็น 22.99 เท่า เศษ 1 ส่วน 12 มวลของคาร์บอน 12 1 อะตอมค่ะ
ข้อต่อมานะคะ จงหามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุอิริเดียมจากข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ก็จะมีมวลอะตอมของไอโซโทปแล้วก็ปริมาณร้อยละในธรรมชาติ การหามวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็จะหาได้จากผลรวมของการคูณเปอร์เซ็นต์ไอโซโทปคูณกับ
ส่วนด้วย 100 นะคะ
มวล อะตอมของไอโซโทปทั้งสอง ก็จะได้มวลอะตอมเฉลี่ยเท่ากับมวลอะตอมของไอโซโทปธาตุอิริเดียม 191 คูณกับปริมาณร้อยละในธรรมชาติก็จะได้เป็นก้อนนี้นะคะ แล้วก็บวกกับอิริเดียม 193 ก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ ส่วนด้วย 100 ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ 192.58 นะคะ เป็นคำตอบ ข้อต่อมานะคะ ธาตุซิลิคอนเป็นธาตุที่พบในธรรมชาติมี 3 ไอโซโทป มีมวลแต่ละอะตอมแต่ละไอโซโทปเท่ากับ 27.98 28.98 และ 29.97 โดยมีปริมาณร้อยละเท่ากับ 92.21 4.70 และ 3.09 ตามลำดับจงหามวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือจะมีข้อมูลนะคะให้มาตามข้างต้น แล้วก็นำผลรวมของการคูณไอโซโทปเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปและมวลอะตอมของไอโซโทปแต่ละธาตุมารวมกัน แล้วก็ส่วนด้วย 100 นะคะ ก็จะได้แต่ละก้อนออกมาดังนี้นะคะคำตอบนะคะก็จะได้มวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ 2,808.857 ขอบคุณค่ะ